นิสัยดั้งเดิมของเขาอะ ที่นิ่งๆเฉยๆแต่ความดีของเขาอะ ทำให้คุณมองว่าเนี่ย เขาสามารถที่จะนำพาคุณไปสู่ทิศทางดีๆอะไรได้เยอะ และกระทั่งบางครั้งตัวคุณอะเป็นคนที่ใจร้อนอะแต่เขาคนนี้ รู้จักการระงับอารมณ์เป็นรู้จักใจเย็นเป็น ทำให้ตัวคุณอะ ได้พัฒนาในด้านอารมณ์มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเออแต่ก่อนเนี้ยตัวคุณอยากทำอะไรก็ทำก็ไม่ได้มีใครมาว่าหรืออะไรตัวเขาเขาก็ไม่ได้ว่าแต่ด้วยเขาทำอะไรให้คุณได้เห็นหรือการติดต่อสื่อสารให้คุณ ได้เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าเฮ้ยเราแบบใจร้อนนะบางครั้งเราก็ไม่ได้เยือกเย็นอย่างเขาแล้วก็ เขาอะคุมสติได้ดีเนี่ยไพ่ Temperance เนี่ย เขามีความใจเย็นแล้วก็มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์เยอะ อืม แล้วการพูดคุยของเขากับคุณอะมันเริ่มจากความเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันน่ะ คุยกันไม่ต้องเก๊กไม่ต้องอะไร แต่เขาอะค่อนข้างเก๊กคุณจะเป็นตัวของตัวเองมาก และในความรู้สึกทั้งคู่เลยนะอันนี้ใช้คำว่าทั้งคู่จะมองว่าเหมือนกับ เคยเคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาหรือเคยเป็นอะไรกันมานี่แหละแต่ไม่รู้จริงๆยิ่งชัดเจนไปเรื่อยๆในความรู้สึกทั้งคุณและเขาว่า เราน่าจะเคยเป็นอะไรกันเพราะว่า มันมีความรู้สึกมากกว่าความสัมพันธ์ที่แล้วแล้วมาที่คุณกับเขาอ่ะ เคยได้ไปประสบพบเจอมามันไม่เหมือนครั้งนี้เลยอ่ะเออ และบางครั้งเขาคนเนี้ย เขาก็หายหายมามาในชีวิตของคุณน่ะจนคุณมองว่า เราอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนหรือว่ากัลยาณมิตรแล้วแหละ อยู่กันในชีวิตแบบนี้คงไม่ได้มาบรรจบลงเอยกันแน่ๆเลย เพราะว่าบางครั้งก็เหมือนกับเขาหายไป หายไปแบบไม่รู้ทิศทางไม่รู้เลยอะว่าการหายไปของเขานั้นเขารำคาญเราหรือเปล่าหรือเขาไปเลือกหนทางใหม่ๆให้กับชีวิต เพราะตรงนี้ยังไม่ตอบโจทย์เขาหรือเปล่าคุณไม่รู้เลย Knight of Coin เขาก็ไม่ได้ไปไหนเพียงแต่เขาก็กลับมาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะ กลับมาทำงานทำการกลับมานั่งตีมึนอยู่อย่างเงี้ยเออจะพูดอะไรก็ไม่พูด แล้วก็เป็นคนที่ใช้ความคิดค่อนข้างมากเนี่ย Knight of Swords ก็คือธาตุลมอะเนาะ ใช้ความคิดเยอะกว่าจะทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะรู้สึกปุ๊บทำปั๊บไม่ได้ไม่ได้มันเสียฟอร์มมันเสียความรู้สึก ถ้าเกิดสิ่งที่เขาทำไปแล้วมันไม่ตอบกับในสิ่งที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็น บางครั้งเขานอนคิดมาก คิดอะไรไม่รู้ในหัวอะหลับตาไปแล้วก็คิด พรุ่งนี้จะทำงานยังไง งานตัวนี้มีปัญหาจะแก้ยังไง และจะตอบลูกค้ายังไง พอจบเรื่องนี้ก็ไปคิดเรื่องนั้น และมีเรื่องอะไรอีกก็น่าจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตัวเขาน่าจะเป็นคนที่ จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะหรือเป็นหัวหน้าครอบครัว พ่อแม่พี่น้องเขาอะ เขาจึงจำเป็นจะต้องเอาเรื่องงานมาคิด มาวิเคราะห์หรือบางครั้งอะอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวแบบ คิด วิเคราะห์เรื่องงาน เรื่อง การเรียนรู้ของเขาให้เพิ่มขึ้น จนบางครั้งเขาปวดหัวมากกับชีวิตของเขาอะเขาก็มองว่าเอ๊ะทำไม จะต้องมานั่งคิดอะไรเยอะขนาดนี้วะ ทำไมไม่มีความสุขง่ายๆสบายๆไปอยากทำอะไรก็ทำ ไม่เป็นแบบนั้นอะทำไม่ได้อะ เพราะด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาค่อนข้างเยอะเห็นไหมไม้ที่เรียงกันนั่นน่ะทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักทีมาเรื่อยๆและบางครั้งก็แอบคิดกังวลใจไปถึงเรื่อง ความสัมพันธ์นะนะว่าเฮ้ยตอนนี้ชีวิตเนี่ยมันเริ่มไปได้แล้วแต่ถ้ามีความสัมพันธ์เนี่ยแล้วถ้าเกิด มันไม่ตอบโจทย์หรือว่ามันไม่ดีเนี่ย มันมันจะกลายเป็นความเจ็บปวดหรือเปล่าวะ แต่พอคิดอีกทีนึง เฮ้ยถ้ามันดีเนี่ยมันก็คือดีไปเลยนะมันคือชีวิตใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะที่มันควรจะต้องได้บ้างแล้วไหมเพราะที่ผ่านมาเขาก็ใช้เวรใช้กรรมมาเยอะแล้วอะ เขาจะต้องเจอในสิ่งที่ดีๆบ้างหรือเปล่า อืมพอคิดอย่างนั้นปุ๊บเขาก็เริ่ม ไม่ละไม่ปลอดภัยหันกลับไปโฟกัสเรื่องงานก่อนดีกว่าเรื่องความสัมพันธ์เอาไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย แต่เขามองว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแหละในเรื่องราวของความสัมพันธ์คือคล้ายๆกับว่าเขาก็รู้นะว่าเขาอยากเริ่มต้นกับคุณน่ะไพ่ The Fool น่ะ หรือแล้วก็ไพ่ The Fool นี่อีกก็หมายถึงว่าบางครั้งเขาก็รักอิสระจนกระทั่งลืมไปว่าเขายังต้องการความรักอีกอยู่หรือเปล่ากลัวว่าถ้าไปดีลกับคุณน่ะ และนานๆไปความรู้สึกเป็นได้แค่เพื่อนหรือไม่อยากให้คุณเข้ามาวุ่นวายในชีวิตมากๆเพราะอะไรอารมณ์ของเขามันไม่แน่ไม่นอนไงบางครั้งก็อยากมีคนรักในช่วงวันหยุด <laughs> บางครั้งก็ไม่อยากมีคนรักในช่วงเวลาทำงานเนี่ยอารมณ์เขายังแปรปรวนอยู่แบบเนี้ยนะอืมแต่ให้เชื่อไว้ได้เถอะในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนคุณกับเขาอะเกิดมาเพื่อกันและกัน แล้วเขาก็อยากส่งมอบพลังงานดีๆหรือมอบสิ่งดีๆให้กับคุณอะเขาอยากให้คุณมีความสุขนะ และบางครั้งอะ ช่วงที่ห่างกันไปอะ The Moon อะคุณอะก็รู้สึกนึกถึงเขาเมื่อนึกถึงเขาแล้วคุณหาคำตอบกับตัวเองไม่ได้เลยอะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนต่อไปมันจะได้คบกันหรือเปล่าหรือว่ามันก็จะเป็นไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆและถ้าเขาหายไปจากชีวิตอะคุณจะเป็นยังไง คุณก็คิดเยอะ จนบางครั้งอะแบบ เอาไงดีวะ เลิกคิดดีกว่าไหมกลับมาอยู่แบบไม่ต้องมีใครก็ได้เอาป่ะ เนี่ยคิดไปเจ็ดถ้วยแต่พอ คิดไปคิดมามันมันไม่ได้อะเพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีใครมันก็อยู่ได้ใช่ป่ะมันก็สบายสบายแต่ทีเนี้ยพอมีเขาเข้ามาแล้วอะ แล้วเขาก็ดันน่ารักด้วยดิ แล้วทำไงวะ น่ารักก็น่ารักกวนประสาทก็กวนประสาทบางครั้งเวลาหายไปอะคุณรู้สึกแบบ มันไม่โอเคเลยอะอย่างนั้นมึงอย่าเข้ามาดีกว่าตั้งแต่แรกอะเออ เห็นเป็นไรวะ ถ้ารักงานก็ไปอยู่กับงานไม่ต้องมาส่งมอบพลังงานดีๆให้หรอกไม่ต้องทำมาเป็นห่วงได้ไหมรำคาญชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ยเออและบางครั้งเขาก็อารมณ์แบบ อยากคุยก็มาไม่อยากคุยก็ไม่มาเขาเป็นบ้าอะไรหรอเนี่ยคือสิ่งที่คุณรู้สึก แต่ตอนนี้ไปดูความรู้สึกของเขาอะเขารู้สึกไง ไพ่พระเขาพยายามที่จะนิ่งสงบอยู่ในพื้นที่ของเขาหรือเขากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ ว่าเขาอะ จะทำยังไงดีเพราะในใจเขาอะมองคุณเป็นหนึ่งเหรียญ คุณโคตรมีค่าเลยนะเหมือนกับ แต่ก่อนเนี้ยก็ยังไม่มีใครตอบโจทย์เขาอะแต่พอมาเป็นคุณอะคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองอะไรเพื่อเขานะคุณก็แค่ใช้ชีวิตของคุณในรูปแบบของคุณอะแต่มันดูตรงกับใจเขาอะเขาไม่มีสเปคนะว่าคนที่เขาจะชอบเป็นยังไงเขามองว่าถ้าใช่มันก็คือจะสดใส และมันก็คือความสุขตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือความสงบแล้วก็ความสุข ที่มันจะต้องเห็นชัดเจนนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นอะไรที่ คาดเดา หรือดูยากหรือเข้ามาเพื่อหวังอย่างอื่นอ่ะเขาไม่เอา และตอนนี้เขามีใจให้กับคุณและ Page of Cup อ้าวก็ดีแล้วไงอ่ะ แต่ เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะเลือกหนทางไหนระหว่างงานไปด้วยแล้วก็ความรักไปด้วยเหรอหรือทำงานไปก่อนความรักเอาไว้ทีหลังเอ๊ะยังไงสิไม่ได้เพราะด้วยตอนนี้คุณเป็นอืม Queen of Wands แล้วคุณโคตรมีเสน่ห์เลยและความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย ถ้าเกิดมันไปเตะตาใครเข้าเนี่ย เข้ามาหาคุณอะ แล้วเขาจะทำไงอะในวันที่ตัวเขาอะ พร้อมแล้วแต่คุณ ไม่ได้โสดแล้วอย่างเงี้ย อ่าเริ่มมองถึงภาพว่าถ้าคุณไม่โสดขึ้นมาแล้วเนี่ย ทีนี้งานหนักเลยนะกับการที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์อะเนี่ยในภาพเขามองว่าถ้าเกิดคุณไปเจอใครที่ใช่และเป็นครอบครัวไปแล้วใช่ป่ะไงอะจะเป็นมือที่สามหรือไงเลวเขาไม่เป็นหรอกเออ แล้วเขาก็มองว่าเดี๋ยวเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้รู้ไว้ได้เลยเขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงแบบนี่ไง ปานจะตุยเลยอะ คิดถึงเยอะนะ แต่ภายนอกก็ อยู่ได้ ไม่เป็นไรเลย เป็นไรอะแต่ก่อนก็อยู่ได้ อันนี้ตอแหล เพราะว่านี่ไงเขาอยากพูดอยากคุยอยากเห็นหน้า แต่ด้วยอีโก้ของเขามันบ่งบอกว่าไม่ต้องทำ ทำไปทำไม อยู่นิ่งๆเฉยๆ เพราะตัวเขาก็มีดีอ่ะ เอ่อ ถ้าเขาคิดว่าคุณเห็นค่าของเขา คุณ ต้องทักหาเขา คุณจะต้องแสดงออกกับเขาให้เยอะๆ อันนั้นคือสิ่งที่เขาคิดไปเองนะ ตัดมาที่ความเป็นจริง คุณก็คิดถึง แต่คุณก็เก็บถ้วยของคุณไว้ หรือเก็บใจไว้ไม่ทัก ไม่ใช่ว่าจะมีฟอร์มหรือว่าจะต้องมาทดสอบ เพราะคุณเคยทำมาแล้ว คุณเคยทักเขา คุณเคยมองว่าเขาเป็นคนที่น่ารักไม่ยุ่งยาก แต่พอมาหลังๆเนี่ยทุกอย่างมาหมด ความ ยุ่งยาก ความเข้าใจยาก ความอิกนอเนี่ย ซึ่งคุณมองว่า แต่ก่อนคุณหยิบยื่นอะไรให้เขาเนี่ย เหมือนกับเขาพยายามที่จะปฏิเสธนะ หรือปกป้องใจตัวเองก็เนี่ย พยายามวิ่งหนีอ่ะ ไม่รู้จะวิ่งหนีอะไร สวยออกขนาดเนี้ย <laughs> แล้วอะไร มันเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงที่เขากลับไปทบทวนว่าเขาอ่ะ จะทำยังไงดี เพราะใจของเขาอ่ะ เนี่ยตั้งแต่ใบแรกแล้ว เขาอ่ะชอบคุณมาก แต่เขาต้องพยายามยับยั้งชั่งใจของเขาอ่ะ แล้วยิ่งยับยั้งมันก็ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ จนหน้าเนี่ยดำไปหมดแล้วนะ ก็คือมีความเครียด กับในเรื่องราวของคุณน่ะ ว่าถ้าเขาอ่ะ รับความสัมพันธ์หรือรับสิ่งที่คุณมอบให้เนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะตับจับไตได้เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนมีเซนส์ว่าเขาอ่ะมีใจให้กับคุณเยอะนะ แล้วต่อไปเนี่ย เขาอาจจะต้องกลายเป็นผู้ที่ ตามคุณ หรือเป็นผู้ที่ ด้อยในความสัมพันธ์หรอ ไม่ได้เป็นผู้นำ ไม่ได้ control เพราะคนคนนี้ชอบ control ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ อืม แต่ตอนนี้เป็น The Tower The Tower ก็คือเป็นแบบ ไม่ไหวแล้ว สิ่งที่คิดไว้ทั้งหมดเนี่ย ถ้าคิดไปแบบเนี้ย แล้วยังไงอะ สิ่งที่ได้มันไม่คุ้มค่ากัน เขาก็ไม่อยากที่จะคิดอะไรมากแล้ว ต่อไปเนี่ย สิ่งที่เขาจะทำกับคุณอะนะ คนที่มีอีโก้เนี่ย ในความที่เขาคิดถึงคุณเยอะๆอะ เขาจะพยายามนะ พยายามส่องคุณน่ะ นึกว่าจะทำอะไร ส่องคุณเพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่มีใครแน่ๆแหละ และเขาก็มั่นใจแล้วว่าคุณไม่มีใครเขาจึงตัดสินใจลงมือ ที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นะ ในรูปแบบไหนอ่ะ โอ้ย judgment การรอคอยถึงจุดสิ้นสุด นั่นแสดงว่าคุณและเขาอ่ะ น่าจะเป็นพลังงานของ คู่คู่รักแบบเชิงจิตวิญญาณอ่ะมันถึงเวลาแล้วเออไพ่ The World การเติมเต็มซึ่งกันและกันทั้งคู่ต้องการกันแต่ไม่ได้พูดแต่เดี๋ยวต่อไปอ่ะมันจะต้องถึงเวลาที่จะต้องพูดแล้ว เอาจริงอ่ะคนคนนี้ King of Coin เนี่ย เขานะถ้าเขามั่นคงเขารู้สึกกับใครอ่ะคนนั้นก็โชคดีนะ เพราะเขาไม่ได้เปิดโอกาสให้กับใครได้เยอะๆ และตอนนี้ สิ่งที่เขาอ่ะรู้สึกว่าเขาอ่ะ ไม่สบายใจเลยก็คือการที่คิดถึงคุณแล้วเขายับยั้งชั่งใจค่อนข้างยาก ทีแรกเขากะว่าเขาจะไม่ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์เนี้ยจนกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลจะนำพาให้ทุกอย่างลงตัวมันเป็นไปไม่ได้ไง มันเป็นอะไรที่เขาเพ้อเจ้อถ้าเขาไม่ทำอ่ะนะเขาก็จะนั่งอยู่อย่างเงี้ยได้แต่มองถ้วยนู้นถ้วยนี้คิดนู้นคิดนี้เอออยากสร้างอนาคตกับคุณอยากจะคบกับคุณแต่พอตัดภาพมาของจริงไม่ทำก็นั่งอยู่แบบนี้แหละ แต่ทีนี้เขาต้องทำไง เพราะเขาอยากได้ความรักครั้งนี้ แล้วก็เหมือนกับไพ่เอ่อนี่ไง The Hangman ใช่ไหมตอนที่เขาไปตระหนักรู้อะที่เขาห่างจากคุณไปอะที่คุณอาจมองว่าเออเขาเทคุณหรือเปล่าหรืออะไรไม่ใช่เขาแค่กลับไปทบทวนความรู้สึกของเขาแล้วเขาก็มั่นใจได้ว่า เขาอะ ตีกันในหัวเสร็จสรรพแล้วนะรักไม่รักวะแล้วถ้ารักจะปลอดภัยหรือเปล่า และเขาก็ด้อยค่าตัวเองเหลือเกินว่าตัวเขาไม่เหมาะสมกับคุณคุณดีเกิน หรืออะไรแบบเนี้ย พอเขาตีกันในหัวเสร็จสรรพสิ่งที่ได้คือเดวิล มันตัด ออกซึ่งความรู้สึกพวกนั้นไม่ได้เลยมันยิ่งเยอะแล้วก็เยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งว่าตัวเขาอะ จะต้องลุยหน้าแล้วแหละในความสัมพันธ์ แล้วเขาก็จะต้องเคลียร์ทุกอย่างให้ได้ ในเรื่องราวของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเขากับในเรื่องราวของความสัมพันธ์ให้ออกมาในทิศทางที่เป็นครอบครัวเลยนะสิบเหรียญ คุณกับเขาเนี่ยมันผูกพันกันมากแล้วมันเป็นการเวียนจบของการที่ ได้กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่มันมีความเกี่ยวข้อง คนคนนี้ เขาจะไม่นิ่งกับคุณแล้วเพราะตอนนี้ เขารู้แล้วว่าถ้าเขานิ่งทุกอย่างมันจะจบมันจะไม่ได้มา เขานอนเขาฝันเขานึกถึงภาพความเป็นครอบครัวกับคุณ และก็ใต้จิตสำนึกของเขาลึกๆอ่ะ เขาบอกว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขานะคะ ไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องมีตัวอะไรบ้าง X-ray S สิงคโปร์ United P โปแลนด์ R รัสเซีย A อเมริกา W หรือ W M มาเลเซีย G Google D Dog นะคะ แล้วก็ L London เดี๋ยวเอาไพ่ Oracle มาดูนะคะ ว่าเป็นในลักษณะแบบไหน Wisdom Oracle Card นะคะ แพนจะมีปักหมุดเอาไว้นะ พวกไพ่ที่ใช้ในครั้งนี้นะคะ ก็สั่งได้นะคะ ค่าในหน้าอะไรพวกนี้แพนก็ได้มาแล้วก็มาหัก แล้วก็นำไปทำบุญส่วนหนึ่ง ก็เท่าเท่ากับคุณได้ทำบุญไปด้วย อันนี้นะคะ ไพ่ก็บอกว่า มันเป็นในเรื่องราวของสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องเกิด มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อืม higher power นั่นแสดงว่าสิ่งที่พวกคุณอะตระหนักรู้ได้อะมันคือเรื่องจริง แล้วมันจะเกิดในเรื่องราวของพลัง พลังแห่งรักอะไรแบบเนี้ยนะคะ message เดี๋ยวอีกไม่นานคุณจะได้ข้อความดีๆจากเขาอะ ข้อความในใจแหละ อืม Between word ในเรื่องราวของคำพูดที่มันจะแตกต่างไปจากเดิม คนคนนี้เขาไม่ได้เจ้าชู้นะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ ถ้าเขารักใครเขาก็รักแค่คนนั้นแหละ อืม มันเป็นในเรื่องราวของคู่รัก ที่มันผูกพันกันมาเนิ่นนานอะ เออ ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งให้คุณและเขาอะมาเจอกัน แต่แรกๆมันก็มีอุปสรรค เดี๋ยวเราเอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าก็เป็น Oracle เหมือนกัน ตอนนี้ก็มีนะ สำหรับละร้อยห้าสิบ ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกผูกพันใกล้ชิดกันเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนทุกๆอย่าง ทั้งคู่ผ่านการเยียวยามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมีสัญญาณนะ ที่เขาจะเข้ามาเปิดใจได้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยจะผ่านการเรียนรู้กัน มีความแตกต่างอายุเชื้อชาติ นิสัย วัย คุ้มค่าแก่การรอคอย ทั้งคู่อะรอคอยซึ่งกันและกันอะใช้กฎแรงดึงดูดได้เลยนะ Calling in your soulmate จะกลับมาเป็นความรักครั้งใหม่ เพราะคุณและเขาอะเคมีตรงกัน อาศัยความเชื่อแล้วก็ความศรัทธา สิ่งที่ใช่จะเข้ามา สิ่งที่ไม่ใช่ก็ออกไปนั่นแหละ นะคะ เอาไพ่อันนี้มาดู ไพ่ข้อความ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาอยากจะบอกว่า ทุกอย่าง ที่เขาแสดงออกมันตรงกับสิ่งที่เขาพูดแหละ เขาเสพติดคุณมากนะ คุณอาจจะมีรูปร่างที่น่ารัก รูปร่างที่ดี อะไรอย่างเงี้ย เขาคิดแบบนั้นจริงๆ มันถูกใจเขาไปหมดแหละ คุณอะคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาหมายเลขสิบ คุณคือที่สุดของเขาแล้วแหละ เขาต้องการคุณ เขาแค่ต้องการเวลาสักนิดหน่อย สักนิดสักหน่อยแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเอาไพ่พี่พันตามา clarify ให้อีก เวลาดูอ่ะใช้ไพ่เยอะๆ เพราะว่าอะไร เราจะได้มาดูว่ามันคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่า ไม่ใช่แบบอ่านกันไปคนละทิศคนละทางอะไรอย่างเงี้ย ไพ่พี่พันตานะคะ ก็ร้อยห้าสิบใกล้หมดแล้วนะ อืม จริงๆด้วยเขากำลังหาเวลาปรับ balance ชีวิตนะ แต่ก่อนเขาบ้างาน ไม่ค่อยได้มีเวลา แต่ตอนนี้เขาจะมีเวลา แล้วเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณเยอะๆ เป็นคู่กันนะ อืม เนี่ย blessing เนี่ย พ่อพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาประทานให้มา เดี๋ยวเขาจะใช้กลยุทธ์ในการจีบคุณน่ะ เนี่ยเป็นคู่ทรัพย์นะ คนคนนี้เข้ามาแล้วชีวิตของคุณอ่ะ มีแต่ดีแล้วก็ดี การเงินก็ดี เขาเคยสูญเสีย แต่ต่อไปเขาจะไม่สูญเสีย เขาจะต้องได้ และเขาก็รักคุณมากๆด้วย ใช่ ค่อนข้างที่จะตรงกันนะ เดี๋ยวแพนเอาไพ่นี้ดูให้อีก ไพ่อะไรดีนะ เอ่อ ไพ่ keyword แล้วกัน เขาเรียกว่า Symbol Key Oracle Card นะคะ นี่ไง ดูให้ดี บริวารก็คือผูกพันกัน เกี่ยวข้องกัน กระเป๋าตุงก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้ว ส่งเสริมการเงินการงานร่วมกัน เขาจะเข้ามาเป็นส่วนแบ่งในชีวิตของคุณน่ะ มาเติมเต็มด้วย เทพอวยพรเป็นเนื้อคู่ ผลิบาลนะคะ อืม แต่ก่อนเนี้ยตัวเขาอ่ะไม่เคยที่จะรู้สึกแบบนี้กับใครเลยอ่ะ หลังจากที่ ผ่านเจอเรื่องราวที่ไม่ดีมา พอมาเจอคุณอ่ะ เขาก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณลองตั้งคำถามในใจอะไรไว้ก็ได้สักสามข้อ แพนจะเปิดเฉลยรอไม่ทันก็กด pause เอาไว้นะคะ ข้อแรก ไพ่บอกว่า ask your angel ก็ลองถามนางฟ้าในใจดู Yes คุณอาจจะถามว่าเขาใช่คู่ของคุณจริงๆหรอ เขาจะมาจริงๆใช่ไหมในเรื่องราวของการทำงานในความสัมพันธ์ใช่ Big Happy Change จะเกิดในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ อืม แล้วทีนี้แพนก็จะใช้ตัวราศีมาดูอีกสักครั้งหนึ่ง แต่จริงๆอ่ะ Random เนี้ยถ้าเรื่องตรงอ่ะก็ได้ทุกราศีแหละ แต่ไม่เป็นไรดูให้มันครบๆไปนะคะ เหมือนกับที่มันจำเป็นจะต้องพูด แต่ที่สำคัญก็คือมันตรงก็เอาตามนั้นแหละ ราศีพิจิกนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ ราศีตุล แล้วก็อันนี้ก็คือธาตุไฟราศีสิงห์ ธาตุดินราศีพฤษภนะคะ อือฮึวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ก็ใต้เนี้ยมันจะมีตะกร้าปักนะคะ สินค้าก็เลือกซื้อกันได้ ก็มาเข้าโครงการดูไพ่ได้บุญอะรายได้ส่วนหนึ่ง สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวทุกเดือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหน แล้วก็หรือจะแอดไลน์มาส่วนตัวก็ได้ panlovetarot นะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าสมาชิกเนี่ยมันมีตั้งแต่ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท ที่สมัครกับ YouTube โดยตรงอะนะคะ ก็ได้ถวายเลยเหมือนกันทุกเดือน เดือนละห้าสิบ หนึ่งร้อยแล้วแต่ระดับที่คุณเลือก ฝากดูคลิปสั้นด้วยนะคะ มีหนึ่งนาทีสามนาที ดูข่าวสารทางเกี่ยวข้องกับช่องเนี่ยทางชุมชน คุณจะได้ไม่พลาด และตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของ live stream เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีการ live stream กันนะคะ ก็ติดตามในชุมชนนั้นแพนก็จะบอก มันจะมีในเรื่องของการดูไพ่ การบอกรายละเอียด และแม้กระทั่งการดูดวงฟรีให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้นะคะ คลิปเก่าก็ยังดูได้ ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless คำว่า timeless เนี่ยไม่จำเป็นนะว่า เฮ้ยแบบคลิปเก่านานมาแล้วพลังงานนั้นอ่ะไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องกัน เคยไหมแบบบางทีเราก็ใช้การไถฝืดอ่ะ มันผ่านมาแล้วหนึ่งปีสองปีสามปี แต่เรื่องมันตรงกันในใจเราที่เราอยากรู้อ่ะ อันนั้นก็ได้เหมือนกัน ถือเป็นการเสี่ยงทายเลยนะ คือคล้ายๆกับเป็นการจับพลังงานอ่ะ มันไม่มีเรื่องบังเอิญบนบนโลกใบนี้หรอกนะคะ มันมีแต่เรื่องที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไพ่เขาอยากจะสื่อสารบอกกับคุณ ให้คุณได้คำตอบ แล้วถ้าคุณมองว่าเออมันก็ตรงในบางส่วนแต่อยากจะรู้ว่ามันเป็นของเราจริงๆหรือเปล่า ก็แอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ เป็นดวงของคุณเองเลยแบบนั้น อืม ก็จะได้รู้ๆกันไปเลย <laughs> นะคะ เอ่อ ก็มีให้ได้ดูกัน ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการสอนไพ่ก็มีนะ อยู่ใน live stream อะที่เป็นวิดีโอเก่าอะไปเลือกดูนะคะ ได้ทำไว้แล้วทั้งไพ่ major ยี่สิบสอง ใบ ไพ่ minor ห้าสิบแปด ใบ ที่ซื้อหนังสือไปอ่ะก็เอามาทบทวนดูตามก็ได้ แล้วหลังจากนั้นนะถ้าคล่องแล้วก็มาดูอย่างเงี้ย ที่แพนเริ่มเปิดช้าลงใช่ไหม แล้วก็อ่านเรียกชื่อไพ่เนี่ย เพื่อเป็นการที่สำหรับคนที่เขาเรียนด้วยนะคะ เขาจะได้ได้เห็นแล้วก็อาศัยประกอบในเรื่องของการอ่านไพ่เล่าเรื่อง เพราะบางคนไม่มีเวลาจะมาเรียนส่วนตัวก็ใช้แบบนี้ก็ได้ มันอยู่ที่ความตั้งใจอะทุกคนอะมีเซนส์ได้ ถ้าเราฝึก ก็นั่งสมาธิทำใจให้ว่างๆนะคะ มันไม่มีอะไรบนโลกใบนี้หรอกที่ทำไม่ได้ ถ้าเราคิดอยากจะทำ แต่มันต้องใช้เวลาอาศัยประสบการณ์ ถ้าเราชอบฟังเราก็ศึกษาพร้อมกันไปแบบเนี้ย มันก็จะได้ทั้งสองต่อไปด้วย อย่างน้อยๆอ่ะเราก็จะได้รู้ว่าเออสิ่งที่เขาอ่านเนี่ยเราเข้าใจจริงๆนะ เราสื่ออารมณ์จากตามหน้าไพ่ประกอบไปกันด้วย แล้วคุณจะรู้ว่ามันจะมากกว่าการดูดวง อันนี้มันเป็นคล้ายๆกับ God Messenger มันไม่ใช่ว่าเป็นการดูดวง มันไม่ใช่เรื่องของความงมงายนะ มันเป็นเรื่องของตัวเรากับจักรวาล จักรวาลกับตัวเราสื่อสารกันได้อย่างไร เมื่อจิตเราว่าง จิตเราสะสะอาดสว่างกระจ่าง จะเป็นหนทางดำเนินชีวิตให้กับเราได้ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ หนังสือก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะคะ หนังสือและไพ่ก็ชุดหนึ่งก็สี่ร้อยบาทนะคะ อืม ค่าจัดส่งห้าสิบบาท ก็ประมาณนี้เลย จะซื้อแยกก็ได้หนังสือสองร้อยห้าสิบ ค่าส่งห้าสิบ ก็เป็นสามร้อย ไพ่หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าส่งห้าสิบ ก็เป็นสองร้อย แต่ถ้าซื้อจับคู่กันเนี่ย ก็สี่ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้เลย วันนี้ก็ใช้เวลามาเยอะแล้ว ขอขอบคุณมากนะคะ และก็จะมาทำคลิปให้ได้ดูกันบ่อยๆอีก วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ